คำว่ารัก แท้จริงไม่มีละลาย ยามไม่สบายความรักก็คอยดูแล
เป็นคุณหรือเปล่าที่รอคอยใครสักคนจะมอบรักให้คุณอย่างจริงใจ
อ่อนแอ
เสียงสันติร่วมกับสถานีวิทยุแห่งนี้
คือรักแท้
ขอนำคุณผ่านประตูเวลา
แม้จะพังเราไม่ทิ้งกัน
มาค้นหาความรักด้วยกัน ในรายการด้วยรัก
แม้จะนานเพียงไหน แต่ในใจยังรักเสมอแม้จะสุข ทุกอย่าง อธิษฐานเพื่อเธอ มันเสมอเพราะในใจของเรารู้กัน
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงของรายการด้วยรัก อยู่เป็นเพื่อนกับคุณผู้ฟังตรงนี้เป็นประจำนะคะกับสถานีวิทยุแห่งนี้ช่วงเวลาเดียวกันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกๆท่านที่คอยเป็นกำลังใจให้กันและกันผ่านทางรายการด้วยรักด้วยนะคะหวังว่าทุกท่านคงจะสบายดีนะคะเช่นเคยค่ะรายการด้วยรักมาพร้อมกับทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่และดิฉันอัมพาพรปัญญาลาภสกุลผู้ดำเนินรายการค่ะ มองดูทุกอย่างในโลกนี้นะคะมีทั้งบวกและก็ลบ การพักผ่อนก็เช่นเดียวกันค่ะเราปฏิเสธไม่ได้ว่าทุกคนต้องการความบันเทิงหรือว่าการพักผ่อนหย่อนใจเพื่อคลายความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าแต่หากมันมากเกินไปหรือว่าไม่รู้จักที่จะควบคุมนะคะแทนที่จะเป็นประโยชน์กลับก่อเกิดโทษให้กับเราอย่างที่เราเห็นบ่อยๆนะคะจุดประสงค์ของการพักผ่อนหย่อนใจ สิ่งแรกก็คือเพื่อสมาชิกในครอบครัวนะคะทำเพื่อเป็นประโยชน์ในครอบครัวเพราะจะส่งผลทั้งทางตรงและก็ทางอ้อมเขาบอกว่าเราหว่านอะไรลงไปเนี่ยเราก็จะเก็บเกี่ยวสิ่งนั้นฉะนั้นเนี่ยเราต้องเข้มงวดกับสิ่งบันเทิงและก็การพักผ่อนหย่อนใจของเราด้วยแล้วก็จุดประสงค์อีกอย่างหนึ่งก็คือเพื่อประสิทธิภาพของการเรียนหรือว่าการทำงานด้วยการพักผ่อนก็จะช่วยเสริมในเรื่องของการเรียนการทำงานของเราก็จะมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะโดยเฉพาะการสร้างความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานหรือว่าหัวหน้าเพื่อมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะคะหรือว่าเพื่อตัวเราเองบางครั้งเราก็ต้องการความเพลิดเพลินหรือว่าความบันเทิงใจด้วยเพื่อเป็นการผ่อนคลายจากความตึงเครียดนะคะแต่เราต้องคำนึงถึงด้วยว่าอะไรที่ทำได้หรือทำไม่ได้นะคะเพื่อประโยชน์ต่อเราและจะไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อคนรอบข้างของเราและต่อตัวเองด้วยในหนึ่งโครินธ์บทที่หกข้อที่สิบสองนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะเรามาคุยกันต่อช่วงนี้มาฟังเพลงนี้กันก่อนนะคะเพลงที่บอกว่ากำลังใจค่ะ
ในยามที่ท้อแท้ขอเพียงแค่คนหนึ่ง จะคิดถึง และคอยห่วงใย ในยามที่ชีวิตหมุนมองร้องไห้ ขอเพียงมีใคร ปลอบใจ สักคน
ในวันที่โลกร้างความหวังให้ว่า มันขาดมันหายใครจะช่วยเติมเพิ่มพลังใจ ให้ฉันได้เริ่มต่อสู้อีกครั้ง บนหนทางไกล
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฝันให้ไฟ
ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม
ดังหยาดฝนบนฟากฟ้าไกล ที่หยาดรินสู่พื้นดินแห้งผาก จุดจุด
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฝันให้ไฟ
ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม
ดังหยาดฝนบนฟากฟ้าไกล ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผาก
คุณผู้ฟังคะความสำคัญของการพักผ่อนหย่อนใจเราพักผ่อนหย่อนใจเป็นสิ่งจำเป็นนะคะแล้วก็ถูกต้องในสายพระเนตรของพระเจ้าอยู่แล้วไม่ใช่ความบาปนะคะที่เราต้องพักผ่อนนั้นพระเจ้าเองก็ทรงกระทำเป็นแบบอย่างด้วยเช่นเดียวกันในปฐมกาลบทที่สองข้อที่สองถึงสามนอกจากนี้พระองค์ยังสั่งไว้นะคะว่าแม้ว่าแม้แต่พระเยซูคริสต์เองก็เห็นเป็นเรื่องสำคัญนะคะบรรดาอัครทูตและสาวกยุคแรกก็กระทำดังนั้นจึงไม่ผิดที่ทุกคนจะต้องการพักผ่อนหย่อนใจนะคะการพักผ่อนที่ดีจะช่วยให้ชีวิตและจิตใจของเราสดชื่นและแจ่มใสด้วยใช่ไหมคะทำให้เรามีกำลังใจใหม่และสามารถที่จะแบกรับภาระปัญหาหน้าที่การงานของเราหรือว่าการเรียนของเราต่อไปได้เมื่อเรามีกำลังใจขึ้นนะเพราะหากไม่มีการพักผ่อนแล้วถ้าเราไม่พักผ่อนอย่างเพียงพออาจจะเป็นอันตรายต่อตัวเราก็ได้นะคะอาจจะมีโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาถึงตัวเราก็ได้ แต่ถ้าจะหาแต่สิ่งบันเทิงหรือว่าพักผ่อนหย่อนใจอย่างเดียวตลอดไม่ทำการทำงานอะไรเลยเนี่ยนะคะก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีฉะนั้นอีกประการหนึ่งเขาบอกว่าความบันเทิงที่ดีที่สุดสำหรับผู้ที่มีความเชื่อนะคะเขาบอกว่าหากเป็นไปได้เนี่ยการออกจากสิ่งแวดล้อมหรือว่าสถานที่ทำงานของเราไปอยู่อีกสภาพแวดล้อมอีกอย่างหนึ่งนะคะเปลี่ยนจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งก็จะช่วยได้อย่างมากเลยทีเดียวเช่นว่าไปเที่ยวภูเขาบ้างน้ำตกทะเลนะคะชมธรรมชาติเป็นการพักผ่อนที่ดีนะคะแล้วก็สอดคล้องกับพระคัมภีร์อีกด้วยรวมไปถึงการทำงานอดิเรกก็เป็นสิ่งหนึ่งค่ะที่ทำให้เราพักผ่อนไปในตัวของเราได้เช่นเดียวกันนะคะไม่ว่าจะเป็นการปลูกต้นไม้รดน้ำต้นไม้เลี้ยงปลาตกปลานะคะวาดรูปเล่นกีฬาเขียนเพลงแต่งกลอนหรือว่าอ่านหนังสือก็เหมาะสำหรับคริสเตียนเรานะคะแต่ต้องระวังนะคะไม่ให้ตกเป็นทาสของงานอดิเรกบางครั้งเนี่ยงานอดิเรกของเราต้องใช้พลังงานและก็ความทุ่มเทมากกว่าการทำงานปกติหรือเปล่าก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราควรที่จะหลีกเลี่ยงการเล่นเกมเล่นกีฬานะคะก็เป็นสิ่งที่ดีค่ะไม่ว่าจะเป็นหมากรุกนะคะหรือว่าฟุตบอลนะคะบาสปิงปองหรือว่าแม้แต่เกมเนี่ยโดยเฉพาะเกมคอมพิวเตอร์ที่สร้างสรรค์บางเกมเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะแต่ว่าสิ่งที่เราต้องระวังคือเกมที่มีการแข่งขันที่จริงจังหรือว่าเอาเป็นเอาตายนะคะแข่งกันแบบหืมเอาจริงเอาจังนะคะเพราะแทนที่เราจะได้หยุดพักผ่อนกลับนำไปสู่ความขัดแย้งอีกด้วยนะคะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเป็นอิสระจากการครอบงำสิ่งเหล่านั้นด้วยนะคะแทนที่เราจะได้พักผ่อนกลับเพิ่มความเครียดให้กับเรายิ่งแย่ไปใหญ่เลยนะคะฉะนั้นต้องหาวิธีการพักผ่อนให้ถูกต้องด้วยนะคะมาถึงบทเพลงนี้นะคะซึ้งมากเลยทีเดียวนะคะเพลงที่บอกว่ารักคิดถึงและห่วงใยค่ะ
ฝากใจ เมื่อห่างลา ฝากสัญญา เมื่อจากไป คิดถึง คนห่างไกล เป็นอย่างไร บ้างคนดี ฝากใจ คอยติดตาม ตั้งคำถาม ถึงคนดี ความรู้สึก ที่ฉันมี ว่าเธอนี้ สุขทุกข์เพียงใด ดังผีเสื้อ ตัวน้อยที่ล่องลอยโผบินไป ต่อสู้ในสังคมกว้างใหญ่ ด้วยหัวใจ และเรี่ยวแรง คืนสู่บ้านเรา รักเรา ไม่มีเปลี่ยนแปลง ความคิดถึง ยังรุนแรง คอยแอบแฝง ความห่วงใย อวยพรฝากสายลม ทุกระทม จงห่างไกล สุขภาพพลานามัย สุขสดใส นะคนดี คืนสู่บ้านเรา รักเรา ไม่มีเปลี่ยนแปลง ความคิดถึงยังรุนแรง คอยแอบแฝง ความห่วงใย อวยพรฝากสายลม ทุกระทม จง ห่างไกล สุขภาพพลานามัย สุขสดใส นะคนดี สุขภาพพลานามัย สุขสดใส นะคนดี
คุณผู้ฟังคะมีแนวทางในการเลือกประเภทสิ่งบันเทิงหรือว่าการพักผ่อนหย่อนใจให้เราหลีกเลี่ยงในสิ่งเหล่านี้ด้วยนะคะ ในเรื่องของการเสี่ยงหรือว่าทายโชคสิ่งที่ทำให้เกิดในเรื่องของสิ่งเสพติดและไม่ทำให้คนอื่นสะดุดหรือว่าเดือดร้อนหลีกเลี่ยงในสิ่งที่เป็นอันตรายต่อตัวเราด้วยนะคะหลีกเลี่ยงสิ่งที่ไม่ถูกต้องในสายตาของผู้เชื่อเป็นสิ่งที่ไม่พอพระทัยสำหรับพระเจ้านะคะสรุปแล้วการพักผ่อนเป็นสิ่งที่พระเจ้าให้เรามาให้เราอยู่กับธรรมชาติเป็นสิ่งที่มีความสุขนะคะเป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นผ่อนคลายมากที่สุดยิ่งถ้าได้พักผ่อนกับครอบครัวกับคนที่เรารักแล้วแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเวลาผ่านไปนานสักแค่ไหนความทรงจำบรรยากาศเก่าๆก็ยังคงฝังอยู่ในใจของเราอยู่เสมอใช่ไหมคะก็ไม่ว่าคุณจะไปพักผ่อนที่ไหนก็ขอให้มีความสุขกับสิ่งที่คุณทำนะคะแล้วก็อยากจะประชาสัมพันธ์กันสักนิดนึงคุณผู้ฟังที่ชอบฟังวิทยุออนไลน์ผ่านทางอินเทอร์เน็ตก็ขอแนะนำเว็บไซต์ของสื่อมวลชนเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่นะคะก็เข้าไปได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท voice of peace ดอท โอ อาร์ จี นะคะคุณสามารถที่จะส่งเมลติดต่อมายังรายการด้วยรักของเราได้เช่นเดียวกันที่ วี โอ พี โปรแกรม แอท จีเมล ดอท คอม ค่ะสำหรับคุณผู้ฟังที่อยากจะศึกษาพระคำของพระเจ้าผ่านทางไปรษณีย์นะคะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเพียงแค่คุณเขียนชื่อที่อยู่ของคุณส่งมายังรายการด้วยรักตู้ปน หนึ่งสามหนึ่งปนจเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์ห้าศูนย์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 นะคะหรืออยากจะพูดคุยสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะกับหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ ห้า สาม สอง หก ศูนย์ หก สอง เจ็ดค่ะเวลาสำหรับรายการด้วยรักหมดลงแล้วนะคะก่อนจากกันวันนี้ขอฝากทิ้งท้ายเรื่องหนึ่งนะคะว่าอย่าลืมที่จะดูแลสุขภาพของเรานะคะดูแลสุขภาพของตัวเองดูแลคนในครอบครัวของคุณหรือแม้แต่ญาติพี่น้องด้วยกันนะคะใครที่กำลังมองหาสถานที่พักผ่อนหย่อนใจสักที่หนึ่งก็ขอให้ลองมองไปที่ธรรมชาติที่พระเจ้าทรงสร้างให้กับเราแม่น้ำภูเขาลำธารโดยเฉพาะการได้ยินเสียงสายน้ำไหลเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งนะคะที่ทำให้เราผ่อนคลายได้มากเลยทีเดียวนะคะดิฉันพร้อมกับทีมงานต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนก็ขอให้มีความสุขกับการพักผ่อนแล้วมีกำลังที่จะสู้ต่อไปในวันต่อไปนะคะขอพระเจ้าเสริมกำลังทุกๆด้านขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีค่ะ
ไม่รู้ว่าเธอตอนนี้อยู่แห่งไหนเธอรู้บ้างไหมใครคนนี้อยากเห็นหน้าเมื่อลมหนาวพัดมารู้สึกสั่นหัวใจ อยากมีเธอนอนกอดแนบกาย ท้องฟ้าก็สวยงามพระอาทิตย์ตื่นสายพระจันทร์นั้นหายไป หายไปถึงหลังบ้านดอกหญ้าก็เริ่มบานอากาศช่างแสนดีอยากให้เธอมาอยู่ตรงนี้ คิดถึงเธออยากให้เธอรู้จริงๆเธอนั้นน่ะคิดถึงฉันบ้างไหม อยากยืนข้างกายได้กุมมือโอบหัวไหล่ ฉันคงสุขใจ เธอมีความหมายมากกว่าใครๆน้ำเนื้อเริ่มไหลมา น้ำฟ้าเพิ่งผ่านไป เด็กน้อยเล่นวิ่งไล่แมงปออยู่หน้าบ้านต้นไม้สองข้างทางปล่อยกลิ่นหอมชื่นใจ อยากให้เธอได้มาชื่นชม ท้องฟ้าก็สวยงามพระอาทิตย์ตื่นสายพระจันทร์นั้นหายไป หายไปถึงหลังบ้านดอกหญ้าก็เริ่มบานอากาศช่างแสนดีอยากให้เธอมาอยู่ตรงนี้ คิดถึงเธออยากให้เธอรู้จริงๆเธอนั้นน่ะคิดถึงฉันบ้างไหม อยากยืนข้างกายได้กุมมือโอบหัวไหล่ ฉันคงสุขใจ เธอมีความหมายมากกว่าใครๆ คิดถึงเธออยากให้เธอรู้จริงๆเธอนั้นน่ะคิดถึงฉันบ้างไหม อยากยืนข้างกายได้กุมมือโอบหัวไหล่ ฉันคงสุขใจ เธอมีความหมาย คิดถึงเธออยากให้เธอรู้จริงๆเธอนั้นน่ะคิดถึงฉันบ้างไหม อยากยืนข้างกายได้กุมมือโอบหัวไหล่ ฉันคง สุขใจ เธอมีความหมายมากกว่าใคร ดาดาดีดา ดาดาดีดา ดาดีดาดีดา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 ดีดา ดาดีดาดีดาดาดา สิ่งที่เธอได้เคยพบเจอ กับ เวลาที่เธอเสียไป ไม่มีอะไร ที่เธอพอใจ สิ่งที่เธอต้องการมีแต่เพียงคำถามที่ไม่เข้าใจ อยากให้เธอมีวันที่ดี ให้ วันนี้เป็นวันของเธอ สิ่งที่เธอได้เคยสงสัยคำถามที่มีมากมาย อยากให้เธอได้พบคำตอบให้เธอได้เป็นสุขใจ คำตอบชีวิต คือทางของพระเยซู พระองค์ผู้เดียวให้ชีวิตใหม่ เป็นทางที่มีความหวัง พระองค์จะเป็นกำลัง เป็นแรงพลังให้เธอก้าวไป คำตอบชีวิต คือทางของพระเยซู พระองค์ผู้เดียวให้ชีวิตใหม่ เพียงเธอได้เปิดดวงใจ เพียงเธอได้เริ่มต้นใหม่ ความรักความหวังและความสุขใจ จะเป็นของเธอ
อยากให้เธอมีวันที่ดี ให้ วันนี้เป็นวันของเธอ สิ่งที่เธอไม่เคยสงสัยคำถามที่มีมากมาย อยากให้เธอได้พบคำตอบให้เธอได้เป็นสุขใจ คำตอบชีวิต คือทางของพระเยซู พระองค์ผู้เดียวให้ชีวิตใหม่ เป็นทางที่มีความหวัง พระองค์จะเป็นกำลัง เป็นแรงพลังให้เธอก้าวไป คำตอบชีวิต คือทางของพระเยซู พระองค์ผู้เดียวให้ชีวิตใหม่ เพียงเธอได้เปิดดวงใจ เพียงเธอได้เริ่มต้นใหม่ ความรักความหวังและความสุขใจ จะเป็นของเธอ
โอ๊ยแบบนี้ก็แย่สิ ถามใครก็ตอบไม่ได้เลยอ่ะ
ไหนๆถามอะไรถามฉันก็ได้นะ
เนี่ยถ้าตอบได้ช่วยตอบฉันทีสิว่าฉันเกิดมาเพื่ออะไร อยู่ไปทำไม แล้วตายแล้วจะไปที่ไหนอ่ะ
ปัญหาแบบนี้ไม่ต้องหนักใจหรอกแค่สมัครเรียนบทเรียนพระคัมภีร์ทางไปรษณีย์ชุดคำถามที่มีคำตอบกับเสียงสันติเธอก็ตอบคำถามนี้ได้
จริงเหรอ แล้วทำยังไงฉันถึงจะได้เรียนล่ะ
ส่งจดหมายสมัครเรียนฟรีได้ที่เสียงสันติตู้ไปรษณีย์หนึ่งสามหนึ่งปนจเชียงใหม่ห้าศูนย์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 เสียงสันติตู้ไปรษณีย์หนึ่งสามหนึ่งปนจเชียงใหม่ห้าศูนย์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 โทรศัพท์สองหกศูนย์หกสองเจ็ด สองหกศูนย์หกสองเจ็ดยังไงก็รีบติดต่อไปนะ
อืม จ้าจ้าฉันจะรีบสมัครวันนี้เลย